คือระบายช่องที่หนึ่งระบายช่องที่สองระบายช่องที่สามระบายช่องที่สี่แต่ละขั้นตอนเรามีตัวเลือกกี่ตัวเลือก นะเรามาคิดไปด้วยกัน วิธีการทำนะก็ให้เราดูสิว่างานงานอันเนี้ยในการระบายสีมันมีทั้งหมดสี่ขั้นตอนเนาะคือระบายช่องที่หนึ่งระบายช่องที่สองระบายช่องที่สามระบายช่องที่สี่แต่ละขั้นตอนเรามีตัวเลือกกี่ตัวเลือก นะเรามาคิดไปด้วยกัน เริ่มต้นระบายช่องที่หนึ่ง เรามีสีห้าสีถามว่าเราเลือกสีได้ทั้งหมดกี่แบบที่จะลงช่องที่หนึ่งเลือกได้ห้าแบบถูกไหม เพราะว่าตอนนี้รูปมันยังว่างเปล่าอยู่ฉันไม่มีข้อข้อจำกัดอะไรทั้งสิ้น คราวนี้พอเราลงเลือกไปหนึ่งสีแล้วจะเป็นสีอะไรก็ตามแต่ พอเรามาระบายช่องที่สองเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเราจะไม่มีทางเลือกห้าสีเหมือนเดิมละเพราะว่าหนึ่งสีในนั้นน่ะมันถูกใช้ไปในช่องที่หนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นเราจะเหลือแค่สี่ ตัวเลือกเท่านั้น นะ คราวนี้พอมาช่องที่สาม จะเห็นได้ว่าช่องที่สามเนี่ยมันติดกับหนึ่งและสอง เพราะฉะนั้นเขาจะมีสองสีที่ต่างกันที่เขาเลือกไม่ได้ ถูกไหมช่องที่สามก็จะเหลือแค่สามสีให้เลือกเท่านั้น นะครับ สุดท้ายช่องที่สี่ช่องที่สี่เนี่ยก็ติดกับช่องที่สองกับช่องที่สาม เพราะฉะนั้นพอมาถึงช่องที่สี่เนี่ย เราจากเริ่มต้นเรามีห้าสีแต่ว่าช่องที่สองใช้ไปแล้วหนึ่งสีช่องที่สามใช้ไปแล้วหนึ่งสีช่องที่หนึ่งเราไม่สนใจเพราะมันไม่ติดกัน ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะเหลืออยู่สามสีอีกเช่นกันที่จะเลือกได้เพราะฉะนั้นจำนวนวิธี นะครับ ในการระบายทั้งหมดเนี่ยคือเอาจำนวนตัวเลือกของแต่ละขั้นตอนมาคูณกัน แค่นี้เองนะครับก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบตอบตัวเลือกที่ห้านะครับ